ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่า สบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ หลับตา เบาๆแค่ ขนตาชนกันนะจ๊ะ เหมือนเราเผยอเปลือกตาหรือปลือตานิดๆพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย มารวมกันเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆกลมครอบตัวมันดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง กลางดวงใสๆอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายใจเย็นๆ จับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ ภาวนาก็ไม่เป็นไร ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆ ใจใสๆใจเย็นๆ ตั้งแต่เบาๆนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจมากเกินไปนะ ตั้งเบาๆสบายๆผ่อนคลายใจเย็นๆให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆต้องเบาๆสบายๆใจถึงจะ หยุดนิ่งได้ พอนิ่งถูกส่วน ตัวมันจะโล่ง โปร่งเบาสบาย เหมือนเราหลุดออกไปอยู่ในที่กว้าง ที่โล่งๆว่างๆ มีแต่ดวงใสๆที่ใสเหมือนกับเพชร ใสๆเพชรที่เจรไนแล้วนะ อย่างน้อยก็ใสเหมือนกับน้ำใสๆหรือกระจกใสๆอย่างน้อยก็อย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งใส เกินความใส ใดๆในโลก ถ้าใจ เราหยุด นิ่งแน่น นุ่มนวล ละเอียดอ่อน แผ่วเบา ดวงก็จะยิ่งใสสว่าง เพิ่มขึ้น อย่างง่ายๆ แล้วก็จะใส ในใสใสในใส ไปเรื่อยๆ ต้องฝึกอย่างเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำ นิ่งนุ่มเบาสบาย ไปที่กลางดวงใสๆนั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวดวงนี้ก็จะขยายออกไปเองเนี่ย ขยายกว้างไปเรื่อยๆ ใจของเราก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เป็นแนวดิ่งลงไป ตรงกลางของกลาง แต่จะขยายไปทุกทิศทุกทาง รอบตัวของเรา ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งเลย เคลื่อนเข้าไป อย่างสบายสบาย แล้วก็จะไปเห็นดวง ถัดๆกันเข้าไปเรื่อยๆ จะเป็นชั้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 นเข้าไป จนกระทั่งเข้าไปถึงกายภายใน ที่มีมาอยู่ดั้งเดิมนะ แต่เราไม่รู้ว่ามีนะ นั่งอยู่ในอริยบทสมาธิ ทุกทุกกาย จะซ้อนๆกันอยู่ ภายใน เป็นชั้นๆเข้าไป เรื่อยๆ เราจะผ่านแต่ละกายไปได้ ต่อเมื่อ ใจของเราหยุดนิ่งแน่น นุ่มนวล มันจะเคลื่อนไปเอง จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย ที่มีอยู่ภายใน ใส บริสุทธิ์ เป็นกายแก้วใส เกศดอกบัวตูม ที่ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียรของท่าน ที่เรียงรายไปด้วยเส้นพระศกหรือเส้นผม ขดเพียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา แล้วก็นิ่งอย่างเดียว ดูไปเฉยๆธรรมดาธรรมดา เรื่อยๆไป โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวองค์พระท่านก็จะขยายใหญ่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเอง อย่างง่ายๆ สบายๆ ใจของเราก็จะยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ก็ยิ่งมีความสุข เกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย กายนี่แหละคือที่พึ่ง ที่ระลึกที่แท้จริงของเรานะจ๊ะ กายธรรมที่อยู่ภายใน ถึงจะมีซ้อนกันเป็นชั้นๆเข้าไปอีก เป็นชั้นชั้นชั้น ในแต่ละกาย ของพระธรรมกาย ก็จะมีแต่พระธรรมกายที่ผุดผ่าน ซ้อนขึ้นมาอย่างนั้นแหละ เราก็ นิ่งอย่างเดียว ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ใจใสใส ใจเย็นเย็น ความสุขความบริสุทธิ์ก็จะเพิ่มขึ้นมา เรื่อยๆเอง ความไม่บริสุทธิ์ก็จะ เจือจางไปเรื่อยๆหมดสิ้นไปเรื่อยๆวิบากกรรมวิบากมารอะไรต่างๆก็จะ ค่อยๆลดน้อยถอยลง จนกระทั่งหมดสิ้นไป หรือถ้ายังไม่หมด ก็ตามส่งผลหรือหาช่องที่จะส่งผล ไม่ได้ ถ้าเรานิ่งแน่น นุ่มนวลอยู่ในกลางองค์พระ ธรรมกายให้ได้ ตลอดเวลานะ ถ้ายิ่งใจ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งก็จะยิ่งใส บริสุทธิ์ ใจก็จะ เป็นประดุจภาชนะ ที่ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในทุกๆบุญ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น บุญก็จะมาเกิดขึ้น อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีหกไม่มีหล่นเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยให้ตั้งใจ ประคับประคองใจให้ หยุดนิ่ง นุ่มนวล ให้ถูกหลักวิชากันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ